ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงน้อยชาวไร่ วันนี้มาปลูกพริกครับ เตรียมที่ปลูกพริกปลูกพริกครับ มาลากสายน้ำหยดกันมาวางสายกันก่อน ต้องคาดให้เรียบก่อนครับ วันนี้เอาเซตทีคาดค่อยๆคาดไป ส่วนแมกนัมก็ยังดึงน้ำอยู่นะ ครับวันนี้ก็ยังเป็นแมกนัมนะครับดึงอยู่ยาวๆเลย ดึงกันยาวๆ แมกนัมนี่เพิ่งดึงน้ำบ่อเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย ตั้งแต่ออกมาก็ยังไม่เคยดึงน้ำบ่อเลย เลยลองอัดยาวๆเลย สามวันแล้วแมกนัมดึงน้ำ ลุงน้อยก็เดิน สายน้ำเสร็จพอดี เดี๋ยวว่าจะไปเอาพันธุ์พริก น่าจะเป็นวันสองวันนี้เนี่ย จะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวโทรเข้าไปหาเขา ลองน้ำเพื่อนๆ ลองระบบน้ำหยด ลุงน้อยสั่งไว้ สามสิบถาดนะสั่งเผื่อ น้องภรรยาด้วย ของลุงน้อยเองก็ยี่สิบห้าถาด น้องภรรยาเขาจะมาปลูก ไว้แถวเลาะคะนาประมาณห้าถาดเนาะ นี่นั่นเพื่อนน้ำหยด อากาศก็ร้อนด้วย ทำระบบน้ำหยดสงสัยจะดีกว่า ลุงน้อยก็สั่งถาดละ ถ้าซื้อน้อยๆก็เขาจะคิดเป็นถาดละร้อยนะถาดจะมีร้อยต้น ก็ซื้อ สิบขึ้นไปเขาก็จะลด ลงมาเหลือประมาณถาดละเก้าสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ เดี๋ยวพรุ่งน้อยพรุ่งนี้ลุงน้อยจะถ่ายให้ดู ร้านขายนี่ก็อยู่ไปทางทุ่งสนุนนะ กล้าพริกเนี่ย เฉพาะ พริกขายโดยเฉพาะเลย ของน้อยสั่งมาก็เป็นพัน อัมพวานะ แมกนัมก็ยังเงียบๆอยู่นะยังไม่ยังไม่มีปัญหาอะไร ลุงน้อยก็พยายามเช็ค พยายามเช็คปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไว้เพื่อนๆ ถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องผ่านคือผ่าน ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้ลุงน้อยเปลี่ยนเอาของเป็นคูโบต้าใส่นะลุงน้อยออกมาได้สองวัน ออกแมกนัมมาได้สองวันลุงน้อยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นปั๊มคูโบต้าของแท้เลยนะใส่อะไม่แพงเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนถามว่าแพงไหมปั๊มปั๊มอะไรปั๊มน้ำมันเครื่องเพื่อนๆปั๊มเฟืองปั๊มปั๊มเฟืองน้ำมันเครื่อง ถอดเองเปลี่ยนเองเพื่อนๆน็อตสามตัวเนี่ยลุงน้อยจะพาไปดู ถอดเดี๋ยวถ้ายังไงลุงน้อยจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะ นี่นะลุงน้อยจะชี้ให้ดูนะ นี่นะเห็นไหมเนี่ยน็อตเนี่ยสามตัวนะถอดออกแล้วเปิดฝาตัวนี้ออกมาแล้วก็ค่อยๆเอาอะไรเกี่ยออกมาก็โอเคใส่กลับไปได้เลย ลุงน้อยให้ภรรยาไปซื้อมานะ แถวร้านค้าแถวตลาด ร้านขายอะไร ประมาณราคานี่ สองร้อยนะ ถ้าลุงน้อยจำไม่ผิดอ่ะสองร้อยบาทอ่ะ มันสองร้อยสิบบาท ลุงน้อยให้ภรรยาซื้อโอลิงมาตัว โอลิงคือลูกยางตรงนั้นเนี่ย เอามาเปลี่ยนถ้าเกิดเครื่องใช้ไปนานๆนะโอลิงตัวนั้นจะแข็งแต่นี่ลุงน้อยสองวันก็ไม่ต้องเปลี่ยนโอลิง นิ่มๆเลยเพื่อนดึงอะ ลองอัดกันยาวๆเลย เครื่องตัวนี้บางคนเม้นมาถามลุงน้อยนะ ว่าซื้อที่ไหนได้ราคาเท่าไหร่บางคนก็ยังไม่ ยังไม่ได้ดูคลิป ที่ลุงน้อยลงไปแรกๆนะที่ลุงน้อยบอกราคา ถ้าลุงน้อยบอกเลยก็แล้วกัน เครื่องตัวนี้หาซื้อได้ที่ ร้านราชา Power Tool นะเนี่ย ตัวแรกของลุงน้อยนี่สั่งมาจากโน่น สาขาที่มหาสารคามสาขาใหญ่เลย แต่ตัวนี้ตัวนี้นี่มาจากพิษโลกนะเครื่องตัวนี้เพราะเขาย้ายมีสาขาเขาแยกสาขามาอยู่นี่ ราคา บอกราคาเลยเนาะ เมื่อ เมื่อคืนก็มี เอฟ ซี เนาะมาคอมเมนต์ถามว่าราคาเท่าไหร่เหรอลุงน้อยอะไรซื้อที่ไหนได้ ราคาสองหมื่น สี่พันบาท แล้วก็ทอนเรามาสิบบาท ไม่ต้องใจนะคือว่าสามหมื่น เก้าพันเก้าร้อยสิบบาทเก้าสิบบาทประมาณนี้เนี่ย ก็ลุงน้อยก็เป็นรวมเป็นเลย สองหมื่นสี่ โทรไปสั่งซื้อได้เลย ถ้าจะให้ดีก็บอกดูจากช่องลุงน้อยชาวไร่ด้วย ลุงน้อยว่าจะดีนะ เสียงนิ่มๆเลยเพื่อนๆดึงยาวๆเลยกำลังเหลือๆ เบอร์โทรก็ เข้าไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมาที่ลุงน้อยลงไปเมื่อ น่าจะเป็นเมื่อวานเมื่อวานก่อนเนี่ยนะ เบอร์โทรลุงน้อยมี อยู่นั้นเนี่ย ทำไมงั้นก็เม้นมาถามลุงน้อยได้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลุงน้อยจะบอกเบอร์โทรให้เบอร์โทรทางร้านจะเอาสาขาพิษโลกหรือจะเอาสาขาใหญ่อยู่ใกล้ทางไหนก็ บอกมา ครับ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญนะเพื่อนๆกดติดตามให้ลุงน้อยด้วย ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็สวัสดีครับ